เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน วันนี้ครับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวการตามล่าตัวแบรนด์เอมเบอร์โมของทีมผีแดงเรากันต่อ ที่มันก็มีอัปเดตออกมาเรื่อยๆ หลังจากที่ได้ทำการยื่นข้อเสนอครั้งที่สองไปแล้ว เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับอยู่ที่ล่าสุดในช่วงเย็นที่ผ่านมามีการยืนยันจากทางเดอะไทม์สื่อใหญ่ของอังกฤษว่าข้อเสนอในการขอซื้อตัวแบรนด์เอมเบอร์โมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะได้รับการอนุมัติแล้วครับและค่าตัวที่ตกลงกันได้แล้วก็คือ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งก็เท่ากับค่าตัวที่แมนยูไนเต็ดจ่ายค่าฉีกสัญญาซื้อมาเทอุสคุนยามาจากวูฟแฮมตันเมื่อประมาณ สาม สัปดาห์ก่อนส่วนทางด้านเบนจาคอบนะครับก็ได้เผยในช่วงเย็นนี้เช่นกันว่ากับดีลของแบรนด์เอมเบอร์โมนั้นแมนยูไนเต็ดมั่นใจมากๆแล้วว่าจะปิดข้อเสนอนี้ได้อย่างแน่นอนครับและอย่างช้าสุดน่าจะไม่เกินวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่เป็นวันแรกของการรายงานตัวของกลุ่มนักเตะนั่นเองครับ มาต่อกันที่เรื่องของไตเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายวัยยี่สิบสี่ปีนะครับที่ช่วงตลาดมกราคมที่ผ่านมาถูกปล่อยยืมไปเล่นกับทีมไอโฮเฟนจากลีกดัชก่อนที่จะมีส่วนร่วมพาทีมคว้าแชมป์ลีกแต่ที่นั้นครับเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวหลักของทีมและก็เป็นแค่ตัวสำรองที่ลงไปเล่นบ้างเท่านั้นทางนี้นะครับล่าสุดทาง The Atlantic สื่อน้ำดีของอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังประสบปัญหาใหญ่กับเจ้าหนุ่มแบ็กซ้ายรายนี้เลยครับหลังเขานะเป็นนักเตะคนเดียวในทีมที่ไม่มีสโมสรใดแสดงความสนใจเข้ามาเลยถึงแม้ตลอดช่วงที่ผ่านมาสโมสรจะมีการติดต่อกับทีมในอังกฤษอยู่บ้างหรือว่าจะเป็นนอกลีกแต่ทว่าก็โดนตอบปฏิเสธกลับมาเสียหมดเลยครับ ทั้งนี้ครับสำหรับไตเรลมาเลเซียทางทีมผีแดงของเรานะ่ะซื้อตัวมาร่วมทีมเมื่อ สาม ปีก่อนจากเฟยนูร์ดรอตเทอร์ดัมในราคาราวๆ สิบห้า ล้านยูโรในยุคเปิดม่านของเอริค เทนฮากด้วยจุดประสงค์ในตอนนั้นนะครับคือเข้ามาเบียดแย่งตัวจริงกับลุคชอแต่ทว่าในปีที่สองก็ดันหายหน้าไปตลอดซีซั่นและในปีที่ผ่านมาครับก็ถูกปล่อยยืมตัวในช่วงตลาดมกราคม อย่างไรก็ตามครับด้วยค่าเหนื่อยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมอบให้สูงถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งก็มากเกินกว่า สิบ เท่าจากตอนที่เขาเล่นให้กับเฟเยนูร์ดก็เป็นหนึ่งในอุปสรรคสำคัญเลยครับต่อการย้ายทีมของเจ้าตัวในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้และถึงแม้ว่าเขาจะยอมลดค่าเหนื่อยลงมาแล้วก็ตามแต่ที่มันน่าตลกกว่านั้นนะครับก็คือเตโอ เอร์นันเดสสุดยอดแบ็กซ้ายเบอร์ต้นๆของโลกดันรับค่าเหนื่อยกับเอซีมิลานอยู่แค่ราว แปดหมื่นเก้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นเกือบจะเท่ากับมาเลเซียแล้วเลยครับซึ่งนี่ก็เป็นการบ่งชี้ว่าบอร์ดของสโมสรในยุคที่ยังมีเอ็ดวูดเวิร์ดคอยดูเรื่องงบประมาณการเงินนั้นยอมจัดหนักเรื่องค่าเหนื่อยให้กับนักเตะจริงๆครับลองดูอย่างอันโตนี่ที่ก็มาในตลาดเดียวกันก็รับถึง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ มาต่อกันที่อัปเดตเรื่องราวของเจดอนซันโชบ้างนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ายังคงน่าติดตามกันแบบต่อเนื่อง หลังนักเตะก็ชัดเจนเหลือเกินว่าอยากจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก็ดันจะไม่ยอมจะลดค่าเหนื่อยลงมามากนัก จนการเจรจากับสโมสรต่างๆติดขัดไปหมดโดยเมื่อวานนี้ครับก็เพิ่งจะมีข่าวแรงกับเฟเนบาเช่ทีมในตุรกีที่ได้ยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยสูงถึง สองแสน ยูโรต่อสัปดาห์ หรือว่าตกราวๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แบบหักภาษีแล้วนะครับให้กับนักเตะพิจารณา ส่วนเรื่องค่าตัวเฟเนบาเช่เนี่ยยินดีจะจ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำนวน ยี่สิบ ล้านยูโรหรือว่าตกราวๆ สิบหก ล้านปอนด์โดยณตอนนี้ครับข้อเสนอดังกล่าวก็อยู่ในการพิจารณาของทีมผีแดงเราแล้วและวันนี้ครับมีอัปเดตเพิ่มเติมจากนักข่าวฝั่งอิตาลีอย่างจานลูก้า ดิมาซิโอของสกายอิตาเลียที่เล่นข่าวแรงเลยนะครับว่ายูเวนตุสกำลังผลักดันการคว้าตัวเจดอนซันโชจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักและพวกเขาก็ได้ติดต่อกับแมนยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่องเพื่อติดตามสถานการณ์ของนักเตะ ในขณะที่คอริเอเล่เดลโลสปอร์ตอีกสื่อดังของอิตาลีครับได้อ้างข่าวลือจากวันก่อนที่ว่ายูเวนตุสพร้อมจะเสนอใครคนใดคนหนึ่งระหว่างดักลาส ลุยส์กับดูซานวลาโฮวิชให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจเลือกเพื่อขอแลกเปลี่ยนตัวกับเจดอนซันโชซึ่งล่าสุดครับสื่อเจ้าดังกล่าวก็ได้เผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้ให้คำตอบกลับไปยังยูเวนตุสแล้วว่าทีมผีแดงของเราจะขอเลือกสลับตัวเจดอนซันโชกับดูซานวลาโฮวิชครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าข่าวนี้ยังไม่มีการยืนยันจากสื่อในอังกฤษเจ้าไหนนะครับและที่สำคัญกว่านั้นต่อให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะตกลงที่ทำข้อเสนอกับยูเวนตุสอย่างไรก็ตามก็ต้องรอให้ตัวนักเตะเห็นชอบที่จะย้ายไปยังยูเวนตุสด้วยเช่นกันซึ่งนี่แหละครับจะเป็นประเด็นสำคัญของเรื่องนี้เลย มากันที่ข่าวต่อไปครับซึ่ง Breaking และก็ Here we go ไปแล้วนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แต่งตั้งวิลคาวันโยเป็นหัวหน้าเชฟและก็โภชนาการคนใหม่ที่คอยดูแลเรื่องอาหารการกินของบุคลากรและก็รวมถึงนักเตะในสโมสรครับอยู่ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเนี่ยเคยรับตำแหน่งเดียวกันที่ไบรตันมาก่อนและก็ด้วยฝีมือหรือจะอะไรก็ตามแต่ทางอีนีออสก็ได้ว่าจ้างเจ้าตัวเข้ามาทำหน้าที่ดังกล่าวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วละครับ เรามาต่อกันที่อัปเดตเกี่ยวกับข่าวลือระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางริชาร์ด รีออสกองกลางของพาเมรัสที่ตกเป็นข่าวลือร่วมกับผีแดงของเราในช่วงเวลานี้นะครับโดยล่าสุดทางเบนจาคอบได้ออกมาเปิดเผยว่าตลอดช่วงที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการส่งแมวมองเช็คฟอร์มนักเตะไปแล้วครับแต่มันก็ยังไม่ชัวร์ว่าทีมผีแดงของเราน่ะจะจริงจังกับนักเตะรายนี้มากแค่ไหนและนอกจากนี้ครับก็ยังมีอีกสองสโมสรในอังกฤษและก็รวมถึงปารีสแซงต์แชร์กแมงที่กำลังจับตามองนักเตะรายนี้อยู่เช่นกันด้วยกับเรื่องนี้ครับเบนจาคอบได้ออกมาให้ข่าวว่า ผมได้ยินข่าวลือมามากมายเกี่ยวกับริชาร์ด รีออสซึ่งเขากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกสโมสรโลกและเราก็เห็นความสนใจที่เพิ่มมากขึ้นต่อตัวเขาจากรายการนี้ซึ่งผมก็คิดว่าริชาร์ด รีออสอาจจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้ สิ่งที่ผมบอกคุณได้ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งแมวมองดูฟอร์มนักเตะคนนี้มาแล้วแต่การทำแบบนั้นอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายนักนะแต่ตอนนี้ซีซั่นของพาเมรัสได้จบลงแล้วซึ่งก็น่าติดตามว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาด้วย ผมต้องบอกว่าผมไม่ทราบว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเข้าหาสโมสรพาเมรัสหรือว่ามีการติดต่อนักเตะให้ยอมตกลงย้ายทีมด้วยรูปแบบไหนนะแต่ที่ผมรู้มาก็คือ Nottingham Forest เป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกที่ผมรู้ว่ามีการติดต่อหานักเตะไปแล้วส่วนสเปอร์ก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่กำลังจับตามองนักเตะอยู่ไหนจะมีเปแอสเชของฝรั่งเศสที่ก็ชอบนักเตะคนนี้เช่นกันดังนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะอยู่ในกลุ่มของทีมเหล่านี้ก็เป็นได้กับสถานการณ์ในตอนนี้ผมว่าถ้าคุณไปถามนักเตะผมว่าเขาคงตอบว่าเขาไม่อยากจะคุยเรื่องพวกนี้คุณต้องเข้าใจว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะยิงคำถามใส่และนักเตะอยากจะคุยกับคุณและตอนนี้ผมคิดว่าเขาคงจะโฟกัสในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเสียก่อนและกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงกลางเดือนกรกฎาคมหรือว่าต้นเดือนสิงหาคมที่ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะอยู่ในการเจรจากับเขาแล้วล่ะ มาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของเวนรูนี่ตำนานกองหน้าของทีมนะครับที่เจ้าตัวถูกถามว่าตั้งแต่เขาเล่นฟุตบอลมาจนแขวนสตั๊ดเนี่ยเขาคิดว่าใครเป็นคู่หูในเกมรุกที่เข้าขากับเขามากที่สุดซึ่งคำตอบก็ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะเดาผิดนะครับเมื่อทางรูนี่ได้เผยว่าเป็นคาร์ลอสเตเบสกองหน้าตัวเก่งแดนฟ้าขาวที่เคยเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประมาณสองปีก่อนที่จะย้ายช็อกแฟนผีข้ามฟากไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ในช่วงสองปีนั้นครับทางรูนี่ก็ยอมรับว่าเตเบสเนี่ยแหละคือคู่หูที่เล่นได้เข้าขากับเขามากเหลือเกินโดยต่อเรื่องนี้ครับเวนรูนี่ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ในตอนที่คาร์ลอสเตเบสย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงแรกๆน่ะมันมีการตั้งประเด็นกันอย่างกว้างขวางเลยนะว่าเตเบสกับผมจะเล่นร่วมกันในแดนหน้าได้หรือเปล่าเรามีสไตล์การเล่นที่คล้ายกันมากๆเราต่างก็ทำงานหนักรวมถึงสามารถเล่นในทั้งตำแหน่งเบอร์เก้าและก็ตำแหน่งอื่นนอกจากการเป็นกองหน้าตัวเป้าได้เหมือนกันอย่างไรก็ตามเรามีความเข้าใจซึ่งกันและกันรวมถึงมีเคมีระหว่างกันที่ดีอย่างมากทั้งในตอนที่อยู่ในสนามและก็นอกสนามเลยล่ะดังนั้นผมคิดว่าคาร์ลอสเตเบสเนี่ยแหละคือคู่หูในตำแหน่งกองหน้าที่ผมชอบมากที่สุดเท่าที่เคยร่วมงานมาด้วย และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ